สวัสดีค่ะทุกคน มาพบกับปลัดอำเภอขายบอนสี อี พี ที่แปด นะคะ ในวันอาทิตย์ที่ สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ต้องขออภัยนะคะ ที่ในวันพฤหัสบดีนะคะ ไม่ได้มาลงคลิปให้ทุกท่านได้รับชมกันเนื่องจากติดภารกิจนะคะ ติดภารกิจ อ่า สำหรับวันนี้นะคะ ไม่ได้มาขาย วันนี้จะพาชมบอนสีนะคะ อันนี้คือตัวท็อปของสวนนะคะ หนุมานประสานกาย เป็นตัวที่ตั้งแม่นะคะ จากเดิมเนี่ยมีอยู่ต้นเดียวเท่านั้นนะคะ เขามีหน่อเก่งมากนะ หนุมานประสานกายนะคะ เมื่อวานก็เลยเอาออกมานอกตู้นะคะ อันนี้คือแม่พันธุ์ทั้งหมด แยกหน่อขายไปบ้างแล้วนะคะ ได้หลายหน่ออยู่นะคะ และตอนนี้ก็มีหน่อแบ่งเช่นกันนะคะ ขายอยู่หน่อละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะ ที่เอาออกมานอกตู้นะคะ เพื่อเขาจะได้มีทรงสวยๆนะคะ ตอนนี้ทรงเขาไม่สวย เขาคอยาวหมดเลย แต่เขามีหน่อนะคะ เขามีหน่อ อันนี้จะมีหน่อกันหมด จะเป็นแบบนี้นะคะ หนุมานประสานกาย นั่นหน่อ คือเขาออกหน่อเก่งเนาะ ไม่เคยผ่าเลยนะคะ มีกี่กระถางเนี่ย มีทั้งหมดเจ็ดกระถางนะคะ เจ็ดกระถาง แม่ค้าไม่เคยผ่าหัวเขาเลยนะคะ อ่า นี่หนุมานประสานกายนะคะ อันนี้คือต้นดั้งเดิมเลยค่ะ ต้นแม่ใหญ่ แม่ใหญ่ยังอยู่ ใส่กระถางใหญ่สุดนะคะ เพื่อให้เป็นสัญลักษณ์ว่า อ๋อ อันนี้นะ ต้นที่ซื้อมานะคะ ยังอยู่ แล้วก็ออกหน่อเต็มเลยนะ อ่า เดี๋ยวพาไปชมต้นอื่นกันบ้างนะคะ ต่อกันที่ลูกไม้เมล็ดนะคะ ลูกไม้เมล็ดค่ะ อันนี้แสนรักนะคะ แสนรัก อันนี้ลูกไม้เมล็ดค่ะ จะเป็นพวกลูกราชาวดี ลูกเจ้าวัง ลูกเจ้าปอแก้วนะคะ ลูกไม้เมล็ดหมดเลย นี่ก็ลูกไม้ค่ะ แต่ตัวนี้ไม่รู้ว่าลูกอะไร ใบชมพูสวยๆนะคะ ซื้อมาไอ้นี่ก็ลูกไม้ ต้นนี้น่าจะมาจากเบตง ถ้าจำไม่ผิดนะคะ มาจากเบตงเลย แฮ่ทอฝันค่ะ มีหนอนแอบเข้าตู้ค่ะ ก็เลยเป็นสภาพแบบนี้นะคะ ทอฝัน รัตนสินค่ะ ชมพูทวีปค่ะ อันนี้เพชรจอมทองค่ะ เป็นแบบนี้ของคนอื่นเขาสวยทำไมของเราเป็นแบบนี้ไม่มีจุด อ่ะ เดี๋ยวไปชมตรงอื่นต่อนะคะ สมบัติสยามค่ะ ตัวท็อปในตู้นี้เลยสวยมากนะคะ มีหน่อนะ แต่ก็ไม่ได้แยกสักทีหนึ่งนะคะ เห็นเขาเป็นพุ่มสวยดีนะคะ แยกออกมาก็ไม่แน่ใจว่าจะขายได้หรือเปล่านะทุกคน ก็เลยเลี้ยงไม้สวยดีกว่านะคะ ให้เขาเป็นพุ่มๆ นี่นะคะหนุมานประสานกาย ที่บอกว่าแบ่งหน่อเมื่อกี้นะ นี่ชิ้นหน่อชิ้นเขี้ยวทั้งนั้นเลย ต้นละร้อยห้าสิบ ต้นนี้ใหญ่สุดนะคะ หน้ากล้องตรงนี้ใหญ่สุดเลย อันนี้น่าจะเป็นเดือนกรกฎาคมค่ะ ตับเดือนนะคะ อันนี้ตับเดือน แดงได้ใจมากแม่ อันนี้ลูกไม้เมล็ดค่ะ เพาะเอง ขนาดอยู่ในตู้น้องเหลือแค่ สี่ห้าใบ สี่ห้าใบ รอเขานิ่งๆนะคะ ดูว่าเขาจะสวยไหม ลูกไม้เมล็ดเพาะเองนะคะ อันนี้เป็นน้องแดง น้องลูกไม้แดงดำนะคะ ตัวตรงนี้ก็มีจำหน่ายนะคะ น่าจะตั้งแต่ร้อยห้าสิบนะคะ แล้วก็มีต้นเล็ก ร้อยห้าสิบจนถึงเจ็ดสิบเก้าบาทเนี่ยค่ะ นี่น้องแดง น้องแดง น้องแดงดำของเรานะคะ อ่า อันนี้ลูกไม้เมล็ดนะคะ มีคุณแม่ท่านหนึ่งจองไว้นะคะ ลูกไม้เมล็ดแสนสวยค่ะ ต้นละร้อยห้าสิบบาทนะคะ คุณแม่จองไว้หนึ่งต้นนะคะ ตรงนี้ก็เทพจุตินะคะ ลูกค้าจองไว้แล้วเหมือนกันนะคะ เกาะเกตค่ะ เกาะเกตนะคะ อันนี้เขาใบเขายุบไปแล้วเขาโผล่ขึ้นมาสองใบสวยมาก คล้ายๆกับสมบัติสยามนะคะ แต่ไม่ใช่นะ อ่า น่าจะเป็นอะไรนะ มหาเทวีค่ะ ตัวนี้นะคะ ต้นนี้มหาเทวีสวยค่ะ เป็นไม้ที่สวยอีกตัวหนึ่งนะคะ ไปดูกันต่อค่ะ เจ้าสาวค่ะ เจ้าสาว สองสองสองนะคะ อันนี้ราคาสองสองสองนะคะ น้องอยู่ในกระถางสี่ ท่านใดสนใจรับน้องไปเลี้ยงได้นะคะ ค่าส่งเหมาเหมาหกสิบบาทนะคะ ค่าส่งเหมาเหมาหกสิบบาทเท่านั้นเองค่ะ รักเอยเหลืออีกหนึ่งต้นค่ะ รักเอย อันนี้รักเอยนะคะ รักเอยเอาไปหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทพอค่ะ โชคลำซำค่ะ นี่คือโชคลำซำนะคะ สวย อันนี้ค่ะ ศิลาหุ้มทองค่ะ สองร้อยสามสิบบาทนะคะ น้องอยู่ในกระถางหกนะคะ กระถางหก อ่า นี่นะคะ เจ้าปอแก้วเต็มเลย ที่เห็นนี่คือเจ้าปอแก้วหมดเลยนะคะ เจ้าปอแก้วค่ะ นี่ก็เจ้าปอแก้วแบ่งหมดเลยนะคะ มีเก้าสิบกับหนึ่งร้อยยี่สิบนะคะ เจ้าปอแก้ว เก้าสิบกับหนึ่งร้อยยี่สิบนะคะ เทพจุติค่ะ เดี๋ยวให้ดูมุมกว้าง เทพจุติ อันนี้ต้นใหญ่โตมากเลย อะไรนะ น้ำเมืองนนแผลง หรือยังไงนี่แหละ เดี๋ยวจะเอาออกนอกตู้แล้ว ใหญ่โตเกินนะคะ ไปแผงอยู่นอกตู้จะไหวไหม น่าจะทรงสวยกว่าเดิมนะคะ เพราะว่าหลายต้นแล้วที่แม่ค้าจับไปทรมานนอกตู้ สวยอยู่ค่ะ ก้านสั้นเป็นพุ่ม แต่ใบน้อยมาก แต่ก็ได้ความสวยมานะคะ เศรษฐีพันล้านค่ะ ใบต้นแม่เขายุบไปนะคะ โอ้โห ทีนี้หน่อมาเต็มเลยค่ะ หน่อมาเต็มเลย สงสัยแม่ค้าจะรวยเป็นเศรษฐีพันล้าน นี่ค่ะโวเคโน โวเคโนนะคะ ต้นแม่พันธุ์นะ ไม่ใช่ต้นแม่พันธุ์ต้นพี่ ต้องเรียกว่าต้นพี่ค่ะ น้องๆยังอยู่ไหม น้องๆน่าจะยังมีอยู่นะคะ ต้นพี่เขาอันนี้ ดารานพรัตน์ค่ะ มีแบ่งนะคะ ดารานพรัตน์ ไม่มีใครรับน้องก็เดี๋ยวตั้งแม่ให้หมดเลยค่ะ รื้อตู้เลยค่ะ รื้อตู้ตั้งแม่ให้หมด อันนี้ร่ำรวยค่ะ ร่ำรวย สวยนะคะ ร่ำรวยเป็นไม้หมุงหมิง เป็นไม้ป้ายสวยๆ น่ารักไม้เก่านะคะ อันนี้เป็นหน่อนะคะ มีแบ่งต้นเล็กๆก็มีนะคะ อันนี้เป็นหน่อค่ะ อันนี้ก็แบ่งเหมือนกันนะคะ อันนี้เจ้าสาวต้นตั้งแม่ค่ะ ต้นนี้ไม่ขายนะคะ อันนี้เป็นลูกไม้เมล็ดนะคะ อยู่คู่กับตู้นี้มาตั้งแต่มีตู้นี้ค่ะ โตช้ามากนะคะ ตอนนั้นก็ซื้อมาตั้งแต่สามใบ เป็นปีค่ะ ปีสองปีกว่าจะโตได้แค่นี้ โตได้แค่นี้แล้วค่ะ ยังดีที่น้องโตนะคะ สวยมากนะ เดี๋ยวให้ดู อันนี้รักเธอเสมอนะคะ รักเธอเสมอ อยู่ใกล้ๆกับองค์หญิงทอฝันนะคะ อันนี้โวเคโน แผงเขาเรียกว่าอะไรนะ ฟูจิ เช่นกัน เธอเริ่มจะยอดใหม่สวยนั้นนั่นนะ เธอเริ่มจะใหญ่โตแล้วว่า เดี๋ยวให้ไปแผงนอกตู้เหมือนกัน อันนี้รักเธอเสมอเป็นไม้ที่สวยมาก แต่ว่าตอนเด็กๆเขาไม่สวยเลยนะคะ เป็นเขียวๆ ป้ายก็จางๆ ไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่ แต่ตอนโตอ่ะ ถ้าเราเลี้ยงเขาให้โตได้อ่ะ เขาสวยมากนะ รักเธอเสมอนะคะ ธีมเดียวกับรักเอยเจ้าสาวอะไรแบบนี้ ธีมวาเลนไทน์นะ มีครบเลยค่ะ ไหมคะ มีครบเลยนะ แต่ว่าเขาไม่รู้ว่ามันเป็นที่ต้นที่เราซื้อมาหรือเปล่า รู้สึกว่าเขาไม่ค่อยแข็งแรง เขาโตช้า นี่เหมือนกันค่ะ เลี้ยงมานานมาก ได้แค่นี้เอง แต่เขาก็มีหน่อนะ หรือเราเลี้ยงไม่ดีไม่รู้ นะ แต่สวยอยู่ค่ะ โตมาแล้วสวยนะคะ นี่เริ่มสวยแล้ว อ่า นะคะ นี่มาชมกัน ดารานพรัตน์ ใบเป็นอะไรไม่รู้ <laughs> ใบน้องเป็นอะไรไม่รู้ ใบคุณแม่ อันนั้นเจ้าวังค่ะ เจ้าวัง ชิ้นจอม ต้นจอม ต้นจอม ออกดอกมาไม่ได้ผสมตัดไปแล้ว น้องเขา อ่า ชิ้นผ่าเขางอกแล้วนะคะ เจ้าวัง นี่ค่ะ ดารานพรัตน์ ดาราเจ้าขา นี่ค่ะ ยังไม่มีกาแล็กซี่นะคะ แม่ค้าว่าหน้าเดิมๆเขาอะสวยที่สุดละนะ มีอยู่สามต้นค่ะ แล้วก็น้องๆที่เหลือตั้งแม่น่าจะเป็นอีกสิบกระถางค่ะ ตั้งแม่ยาวไป นี่ค่ะ พื้นที่ว่างๆนี่ก็คือเอาหนุมานประสานกายออกไปตั้งนอกตู้นะคะ อันนี้เป็นลูกไม้เมล็ดเพาะเองค่ะ หน้าตา หน้าตาคล้ายๆอะไรเอ่ยทุกคน งามวงวานไหม เพราะว่าแม่ค้าจะใส่นั้นน่ะ ใบกลมป้าย ออกดอกผสมดีหรือไม่ผสมดี ดอกไม่ใหญ่เท่าไหร่นะคะ ลูกไม้เมล็ดผสมเอง ตอนเด็กๆก็ไม่คิดว่าเขาจะโตมาสวยแบบนี้ แต่บอกเลยนะคะว่าแม่ค้าไม่เคยมีงามวงวานที่สวยแบบนี้ ต้นนี้สวยกว่างามวงวานที่แม่ค้ามีเป็นหลายสิบเท่านะคะ ภูมิใจเอาง่ายๆ <laughs> ภูมิใจผสมเอง อ่ะ อันต่อไปค่ะ นั่นผสมเองเหมือนกัน นี่ค่ะ นี่ ผสมเองเหมือนกัน นี่ก็ผสมเองค่ะ ออกมาหน้าตาแบบนี้ ฝั่งหนึ่งจะได้ต้นสองต้นนะคะ ต้นสองต้นสวยๆแบบนี้ อ่ะ อันนี้ number one นะคะ number one เพิ่งได้มาไม่นาน ไปตอบคำถาม อ่า อะไรนะ พ่อพันธุ์แม่พันธุ์เขาถูกนะคะ สวนนบอนสีเงินล้านนะคะ ก็เลยได้รับรางวัลมาต้องขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะคะ จะพยายามเลี้ยงน้องให้สวยที่สุด โตเร็วที่สุดนะคะ ชอบ เขาคือ number one นะคะ สยามนฤมิต ต้องขอบคุณสวนนพล บอนสีเงินล้าน นะ อันนี้ก็เป็นลูกไม้เมล็ดอะค่ะ เพาะเองกำลังดูหน้าเขาอยู่นะ เนี่ยเพาะเองทางนั้นถ้าออกมาหน้าตาเป็นแบบเนี้ย ปนๆกันไปนะคะ อ่ะ ตู้นี้เท่านี้ก่อน อันนี้เป็นไม้นอกตู้ที่อยู่หน้าบ้านนะคะ อันนี้เป็นที่ถกเถียงกันมากเลย ตอนซื้อเนี่ยได้ได้มาในนามว่าเจ้าวัง แต่พอมีพ่อค้าท่านอื่นเห็นพ่อค้าบอกน่าจะเป็นเจ้าปอแก้ว คือไม่รู้แหละจะเป็นเจ้าวังหรือเจ้าปอแก้วก็แล้วแต่ น้องเขาก็สวยดีนะคะ แต่บอกเลยว่าเขาก็ไม่ค่อยเหมือนเจ้าวังเท่าไหร่เนาะ ไม่เหมือนเจ้าวังค่ะ เจ้าวังคือต้นนี้ทุกคน นี่ค่ะ อันนี้คือเจ้าวัง ผสมดอกติดแล้ว อ่ะหาดอกไม่เจอ ดอกน้องเอ็นอยู่ เดี๋ยวแอบให้ดูนิดนึง นี่ค่ะ ดอกน้องเขาเอ็นอยู่ เนี่ยคือดอกเจ้าวังนะคะ ผสมติดแล้ว หน้าตาต่างกัน เป็นเจ้าปอแก้วแล้วกัน แม่ค้าก็เลยยกให้เป็นเจ้าปอแก้วไปแล้วกัน อันนี้คือเจ้าวังนะ แล้ว อันนี้คือเจ้าสัวค่ะ เจ้าสัว นะคะ น่าจะใช่เจ้าสัวหรือเปล่า อ่ะ มีลูกไม้นะคะ แบ่ง แต่เป็นลูกไม้ผ่านะคะ ซึ่งหน้าตาไม่ได้แตกต่างอะไรจากเจ้าสัว เจ้าวัง นะคะ เป็นไม้ป้ายแบบนี้เลย กระถางละเอาไปแค่ห้าสิบบาทพอนะคะ เป็นชิ้นผ่านะคะ เป็นชิ้นผ่าเดี๋ยวให้ดูนะ อันนี้คือไม้ที่เลี้ยงอยู่หน้าบ้าน สวยๆทุกคนคะ อันนี้เป็นลูกไม้นะคะ ที่บอกว่าแบ่งกระถางละห้าสิบนะคะ กระถางละห้าสิบที่บอกแบ่งนะคะ น้องเป็นลายปลาคาร์ฟนะทุกคน เขาไม่ลายปลาคาร์ฟนะคะ นี่ส่องใกล้ๆ อ่ะ กระถางละห้าสิบบาทค่ะ เป็นชิ้นผ่านะคะ อันนี้น่าจะเป็นลูกเจ้าวัง เนี่ยเห็นไหม มีจุดๆ ลายปลาคาร์ฟนะคะที่นี่โตไปสวยเหมือนต้นหน้าบ้านนั่นแหละนะคะ รับไปรับรองไม่ผิดหวังแน่นอนสำหรับลายปลาคาร์ฟทุกคน อันนี้เป็นหน่อนะคะ แยกมาได้สักยังเกือบอาทิตย์แล้วนะคะ เกือบจะอาทิตย์แล้ว อันนี้หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะจ๊ะ กระถางหก ท่านใดสนใจก็นะคะ อันนี้จองแล้วนะคะ อันนี้ไม่ใช่หนึ่งร้อยห้าสิบนะทุกคน มีเจ้าของแล้วนะคะ อันนี้ อันนี้น้องยังไม่ค่อยออกหน้าเท่าไหร่นะคะ เป็นลูกไม้เหมือนกัน เป็นไม้หน่อเหมือนกันเนี่ย มีสามหน่อนะคะ มีสามหน่อ อันนี้เอาไปแปดสิบบาทก็พอนะ แปดสิบบาท แต่หน่อพี่เขาเป็นอย่างเงี้ย เนี่ย อันนี้เขายังไม่ออกหน้านะ อืม นะคะ อันนี้ออกหน้าสวยมากนะ แต่แม่ค้าขายแพงบอกเลย <laughs> ไม่บอกราคาแล้วกันนะ อ่า อันนั้นนะคะ เป็นเทพจุติค่ะทุกคน เทพจุตินะคะ หกสิบบาทพอ อันนี้มีสองใบใหญ่แล้ว เทพจุตินะคะ หกสิบบาท อันนี้ค่ะคือเป็นที่ผ่าไว้นะ อ่า นะคะ แล้วก็ยังมีผ่าเอาไว้ดูร่ำรวย ยังต้นน้อยๆอยู่ ยังไม่ได้ปล่อยนะคะ ร่ำรวย อันนี้เป็นลูกไม้เมล็ดแต่สวยจึ้งมาก บอกเลยว่าฝักเดียวกับเทพกาลเวลานะคะ ตัวนี้ฝักเดียวกับเทพกาลเวลาไปหาเองนะทุกคน เทพเวลาหน้าตาเป็นแบบไหนไปหาเองนะ แต่อันเนี้ยสวยจึ้ง แต่แปลก ใบแรกๆเขียว พอไปใบท้ายๆสวยมาก จากเขียวกลายเป็นชมพูขาว ชมพูอ่อน แล้วตัดด้วยชมพูเข้มลายปลาคาร์ฟสวยนะคะ เนี่ยเนี่ยเป็นฝักเดียวกับเทพกาลเวลาหมด พวกนี้เป็นชิ้นผ่านะคะ อันนี้เป็นลูกไม้เมล็ด ไอ้ไม่ใช่เป็นลูกไม้เหมือนอันนู้นนะคะ ลูกเจ้าวัง อันนี้น่าจะเป็นลูกเจ้าวัง ลูกเจ้าวัง ลูกราชาวดี เนี่ยไปประมาณนี้ อันนี้เพิ่งเอาออกจากพอตเมื่อวานนะคะโอเค สำหรับ อี พี นี้นะคะ ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ พาชมน้องบอนสีสวยๆ ยังมีนอกตู้อีกหลายที่มากนะคะ ที่ยังไม่ได้พาไป ยังไงขอติดเอาไว้ก่อนนะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ในวันพฤหัสบดีนะคะ โอเคค่ะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย ไปก่อนนะคะ